สวัสดีค่ะ Plern Station นะคะ วันนี้มีขนมมาฝากค่ะ ชื่อว่าขนมเนื้อนวลไข่เค็ม หรือจะเรียกอีกชื่อว่าคุกกี้ไข่เค็มก็ได้ค่ะ ส่วนผสมน้อยนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตี อร่อยมากค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่แฝดจะใช้ไข่แดงเค็มนะคะ ไข่แดงเค็มควรเก็บแช่ฟรีซนะคะ จะอยู่ได้นานเป็นเดือนค่ะ แล้วลูกก็จะสวยไม่เละนะคะ สูตรนี้จะใช้ประมาณ 4-5 ฟองค่ะ แล้วแต่ขนาดของไข่เค็มนะคะ แม่แฝดจะหั่นออกเป็น 8 ชิ้นค่ะ ตัดตอนไข่แดงออกจากฟรีซใหม่ๆ จะตัดสวยนะคะ ไข่ไม่เละค่ะ อาจจะตัดยากนิดนึงต้องกดมีดนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเรียงใส่จานค่ะ เพื่อนำไปนึ่งในน้ำเดือด หรือใครจะอบก็ได้ค่ะ อบประมาณ 5 นาทีนะคะ แม่แฝดใช้วิธีการอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ ไฟประมาณ 120 นะคะ อบ 5 นาทีพอค่ะ แล้วเราก็ไปตวงส่วนผสมกันค่ะ จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดด้วยนะคะ ขนมจะนุ่มขึ้นค่ะ ไข่แดงอบสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องอบให้สุกมากนะคะ ไข่แดงเขาจะแข็งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอบอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ห่อแล้วค่ะ นำส่วนผสมของแห้งทั้งหมดมาร่อนรวมกันนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ทยอยใส่น้ำมัน2รอบนะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมดค่ะ ใส่รอบแรกแล้วก็เคล้าพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งนะคะ เราจะไม่นวดแป้งเหมือนขนมปังนะคะ เพราะถ้านวดจะทำให้เนื้อแป้งแน่นค่ะ และเวลาอบออกมาขนมจะแข็งนะคะ แค่เข้ากันดีประมาณนี้ค่ะ ลองจับมาปั้นดูแค่พอปั้นได้ไม่ร่วนหลุดออกจากกันคือใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็คลุมพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีนอกตู้เย็นค่ะ ครบเวลาแล้วเราก็มาแบ่งแป้งนะคะ วันนี้แม่แฝดจะแบ่งแป้งออกเป็น 15 กรัมนะคะ สูตรนี้จะได้ 28 ลูกค่ะ ขนาดลูกแล้วแต่เลยนะคะว่าเราต้องการจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่แม่แฝดว่า 15 กรัมกำลังดีค่ะ นำแป้งมากดให้แบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อไส้ค่ะ เอาแป้งหุ้มไส้ให้มิดนะคะ แล้วก็ขยำแบบนี้ 3-4 ครั้งเพื่อให้แป้งแน่นนะคะ เพื่อจะแนบกับไส้ เวลาเราคลึงแป้งจะไม่แตกร่วนค่ะ ก็จะได้กลมประมาณนี้นะคะ เราก็ห่อไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ กดให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงกลมค่ะ พอปั้นไปได้สักครึ่งทางเราก็เริ่มวางเตาอบได้เลยนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ 140-150 องศาค่ะ เปิดพัดลมได้ค่ะ ไม่ใช้ไฟแรงในการอบนะคะ เพราะจะทำให้ขนมแตกร้าวได้ค่ะ เมื่อเตาอบได้ที่แล้วก็นำขนมเข้าอบได้เลยค่ะ อบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาแล้วก็ขนาดของขนมด้วยค่ะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ แม่แฝดเปิดพัดลมค่ะ ระหว่างรออบเราก็มาทำส่วนของไข่ทาหน้านะคะ แยกใช้เฉพาะไข่แดงค่ะ แล้วก็เอาไข่แดงยีกับกระชอนเพื่อเอาเยื่อไข่ที่เป็นมันๆออกก่อนนะคะ เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ นมข้นจืดค่ะ คนให้เกลือละลายหมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเค็มเป็นจุดๆเวลาทาหน้าค่ะ แล้วก็นำมาทาหน้านะคะ ค่อยๆทานะคะ ควรใช้แปรงซิลิโคนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้แปรงที่เป็นขนนะคะ ขนเขาจะหลุดติดหน้าขนมนะคะ ทาจากส่วนด้านบนนะคะ แล้วก็ไล่ไปตามด้านข้างค่ะ หน้าขนมที่ทาจะได้ไม่ย้อยนะคะ ระหว่างทาถ้ามีเศษขนมติดแปรงให้นำไปล้างแล้วสะบัดน้ำแล้วทาต่อได้ค่ะ แม่แฝดจะทาหน้าขนม2รอบนะคะ เพื่อให้สีติดสวยค่ะ นำไปอบให้หน้าแห้งต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วพักให้เย็นก่อนเก็บด้วยนะคะ จะได้หน้าตาขนมแบบนี้เลยค่ะ ไม่แตกไม่ร้าวเพราะเราใช้ไฟได้พอดีนะคะ มาดูด้านในกันค่ะ อันนี้ที่เห็นไข่เค็มชิ้นใหญ่เพราะแม่แฝดทำอีกเซตหนึ่งไว้ด้วยนะคะ เก็บใส่ภาชนะปิดสนิทนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ เก็บนอกตู้เย็นได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่แฝดด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาคำนวณต้นทุนนะคะ ในสูตรก็จะมีแป้งเค้กค่ะ ใช้ 160 กรัม ราคาที่ซื้อมา 42 บาทนะคะ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ 6 บาท 72 สตางค์ แป้งอเนกประสงค์ใช้ในสูตร 40 กรัม ราคาที่ซื้อมา 35 บาทนะคะ จำนวนเต็มคิดเป็นกรัมก็คือ 1,000 กรัมนะคะ หรือ 1 กิโลนั่นเอง ต้นทุนจะอยู่ที่ 1 บาท 40 สตางค์ แป้งข้าวโพด 40 กรัม ต้นทุน 5 บาท น้ำตาลไอซิ่ง ต้นทุน 3 บาท 12 สตางค์ เกลือป่นตีเฉลี่ยไป 1 บาทค่ะ น้ำมันมะพร้าว 11.90 สตางค์ แม่แฝดซื้อมา 119 บาทนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวนะคะ ถ้าเราทำขายอยากจะลดต้นทุน สามารถใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันรำข้าวแทนได้นะคะ อย่าใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะน้ำมันปาล์มเวลามาทำขนมแล้วกลิ่นเขาจะค่อนข้างหืนค่ะ แล้วก็ไข่เค็มนะคะ ใช้ 4 ฟอง ซื้อมาฟองละ 5 บาทค่ะ ต้นทุนคือ 20 บาทนะคะ ไข่แดงในส่วนของไข่แดงที่สำหรับทาหน้านะคะ 1 ฟอง 4 บาทค่ะ นมข้นจืดกับเกลือป่นไม่ได้คิดนะคะ เพราะว่าใช้แค่เล็กน้อยเท่านั้น เฉลี่ยรวมไปเลยค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจอื่นๆ คิดเฉลี่ย 20% ของต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาท 63 สตางค์นะคะ รวมต้นทุนอยู่ที่ 63.77 สตางค์ สูตรนี้แม่แฝดทำได้ 28 ชิ้น ชิ้นละประมาณ 15 กรัมนะคะ จะมีชิ้นสุดท้ายประมาณ 17 กรัมค่ะ เฉลี่ยชิ้นละ 2 บาท 28 สตางค์นะคะ สามารถทำชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่กว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่ว่าแนวทางการขายของเราอยากจะทำลักษณะไหน ปรับเปลี่ยนใช้น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันถั่วเหลืองแทนได้ค่ะ จะได้ลดต้นทุนนะคะ ราคาวัตถุดิบแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะคะ อันนี้เป็นราคาที่แม่แฝดซื้อมาเฉลี่ยประมาณนี้นะคะ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ